ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมลาวรอบดึกของแม่น้ำหนึ่ง
วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด แนวทางลาวสามัคคีวิ่งรูด สอง กับ หนึ่ง ฟัน หนึ่ง เจาะ เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง สองหนึ่ง ชุด สาม ตัว เจ็ดสองหนึ่ง แนวทางลาว วี ไอ พี วิ่งรูด หก กับ สาม ฟัน สาม เจาะ ห้าหก ห้าสาม หกสาม ชุด สาม ตัว ห้าหกสาม แนวทางลาวสามัคคี วี ไอ พี วิ่งรูด ห้า กับ สี่ ฟัน สี่ เจาะ เจ็ดห้า เจ็ดสี่ ห้าสี่ ชุด สาม ตัว เจ็ดห้าสี่ แนวทางลาวสตาร์ วี ไอ พี วิ่งรูด ศูนย์ กับ สาม ฟัน สาม เจาะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม สามศูนย์ ชุด สาม ตัว เจ็ดศูนย์สาม แนวทางลาวกาชาดวิ่งรูด แปด กับ ศูนย์ ฟัน ศูนย์ เจาะ เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ ชุด สาม ตัว เจ็ดแปดศูนย์ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ